สวัสดีครับสุขุมบ้านและที่ดินนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เราอยู่กันที่บ้านฉางนะครับ จังหวัดระยองนะครับ พามาชมโครงการบ้านจัดสรรนะครับ ก็ถือว่าทำเลดีมากๆนะครับ ใกล้แหล่งท่องเที่ยวใกล้นิคมอุตสาหกรรมใกล้สนามบินนะครับ ก็ตรงนี้ อยู่ระหว่างสนามบินอู่ตะเภากับนิคมอุตสาหกรรมมาบตาพุดนะครับ แล้วก็อยู่ใกล้แหล่งท่องเที่ยวด้วยใกล้หาดน้ำรินนะครับ หาดน้ำรินประมาณสัก แปดร้อยถึงเก้าร้อย เมตรนะครับ นี่เป็นโครงการหมู่บ้านจัดสรรนะครับ ชื่อโครงการหาดน้ำรินสองนะครับ หมู่บ้านหาดน้ำรินสองก็เนื้อที่ ประมาณ เจ็ดร้อยสิบเอ็ด ตารางวานะครับ บ้านทั้งหมดเนี่ยมี ยี่สิบ หลังนะครับ มีทั้งบ้านเดี่ยว มีทั้งบ้านแฝดนะครับไปเดี๋ยวเราไปรับชมด้านในกันได้เลยครับ อันนี้เป็นถนนหน้าโครงการนะครับกว้างๆแบบนี้เลย ถนนประยูรมิตรนะครับ ก็เป็นเส้นทางหลักมุ่งสู่สถานที่ท่องเที่ยวนั่นเองนะครับ หาด น้ำริน หาดพยูน หาดพลานะครับ ก็ จากตรงจุดที่ผมยืนอยู่เนี่ยไปถึงชายหาดเนี่ยประมาณสัก แปดร้อยถึงเก้าร้อย เมตรนะ มีถนนเลียบชายหาดวิ่งเลาะซ้ายไปก็ไปนิคมอุตสาหกรรมมาบตาพุดได้นะครับ ประมาณ เก้า กิโล สิบ กิโลนะครับคร่าวๆประมาณนี้นะครับ นี่เลยนะครับ นี่โครงการนี้นะครับ ขายเหมายกโครงการเลยนะครับ มีบ้านทั้งหมด ยี่สิบ หลังนะครับ เนื้อที่ที่ดินเนี่ยประมาณ เจ็ดร้อยสิบเอ็ดจุดเจ็ด ตารางวานะครับนี่ฝั่งนี้ก็จะมุ่งหน้าเชื่อมกับถนนสุขุมวิทนะครับ วัดประชุมมิตร ถนนสุขุมวิทโรบินสันนะครับ ประมาณสัก หก กิโลนะครับ ไป จุดขึ้นลงทางด่วนมอเตอร์เวย์นะครับ ประมาณสัก สิบ โลได้ สนามบินอู่ตะเภาก็ประมาณสัก สิบสามถึงสิบสี่ กิโลนะครับ คร่าวๆประมาณนี้นะครับ นี่ โครงการ หมู่บ้านหาดน้ำรินสองนะครับ นี่เลย เดี๋ยวเรา ข้ามไปดูภายในโครงการกันนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ นักลงทุนท่านใดสนใจลองแวะเวียนมาเยี่ยมชมได้นะครับ คือณตอนนี้นะครับทางเจ้าของโครงการเนี่ยเขาทำเป็นธุรกิจปล่อยเช่านะครับ บ้านทั้งหมดเนี่ยปล่อยเช่าทั้งหมดเลย แล้วก็มีลูกค้าเต็มตลอดด้วยนะครับ ก็มีทั้งบ้านเดี่ยวนะครับ บ้านเดี่ยวชั้นเดียวแล้วก็บ้านแฝดนะครับ นี่นะครับ ก็ ท่านใดที่ สนใจนะครับ มาบริหารต่อก็ได้นะ ตอนนี้คือ รับรายได้ต่อได้เลยนะครับ ลูกค้าเต็มตลอดนะ ลูกค้าจะลูกค้าหลักๆก็ พนักงานในนิคมอุตสาหกรรมมาบตาพุดนะครับ นี่นะครับ ก็จะเป็น บ้านเดี่ยวชั้นเดียวแบบนี้นะ เล็กๆกระทัดรัดนะครับ ประมาณสัก สามสิบสอง ตารางเมตรนะครับ คร่าวๆประมาณนี้ ภายในก็มีห้องน้ำมีที่นอนมี ตู้เสื้อผ้ามีแอร์ให้นะครับ มีแอร์ให้นี่นะครับ อันนี้เป็นบ้านเดี่ยวชั้นเดียว แล้วก็จะมีส่วนของบ้านแฝด นี่ อันนี้จะเป็นบ้านแฝดนะครับ อันนี้ก็ใช่นะ รวมอยู่ด้วยนะครับ รวมอยู่ด้วย ท่านใดสนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยนะครับ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า ศูนย์ สอง สอง สี่ เจ็ด เก้า สุขุมบ้านและที่ดินนะครับ หรือใครดู คลิปนี้แล้วชอบนะครับ สนใจลงทุนที่นี่ก็แคปรูปส่งไลน์สะดวกสุดนะครับ ไอ ดี ไลน์ผมจำง่ายมาก at home สี่ นะครับ at sign home บ้านเลขสี่ ตรงนี้จะเป็นบ้านแฝดนะ บ้านแฝดก็จะแยกเป็นสองห้องนะครับ ซ้ายขวาก็จะ ไซส์ห้องจะใหญ่กว่านะครับ ประมาณสัก สามสิบหก สามสิบเจ็ด ตารางเมตรนะครับนี่นะครับ นี่ สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับ หรือจะเข้าไปดูในเว็บไซต์ส่วนตัวผมได้เลยนะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท แลนด์สยาม ดอท คอม นะครับ ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดอท แอล เอ เอ็น ดี เอส ไอ เอ เอ็ม ดอท ซี โอ เอ็ม นะครับ นี่ ขนาดที่ดินนะครับ ขนาดที่ดินเนี่ยฝั่งด้านเนี้ยที่ติดถนนซอยเนี่ยประมาณสัก เจ็ดสิบ เมตรนะ แล้วก็ลึกเข้าไปด้าน ด้านในประมาณสัก ห้าสิบ เมตร คร่าวๆประมาณนี้ ฝั่งด้านหน้าเนี่ย ตรงนี้จะเป็นแปลงมันสำปะหลังนะ หันทิศตะวัน ออกเฉียงใต้หันทิศตะวันออกเฉียงใต้นะครับ นี่ฝั่งด้านหน้านี่มีหนึ่งแถวนะครับหก หกหลังมีหกหลังด้านหน้า แล้วก็จะมีด้านหลังอีก อีกหนึ่งชุดนะครับ อีกหนึ่งชุด มาเดี๋ยวเราไปเดินไปดูรอบๆโครงการกันได้เลยนะครับ นี่เดินเข้ามาตรงนี้นะครับ ก็จะมีอีกหนึ่งชุดนะครับ ฝั่งนี้ก็จะมีอีกสี่หลังห้าหลังนะครับ มีห้าหลัง มีชั้นเดียว บ้านเดียวชั้นเดียว สามหลังสี่หลัง แล้วก็อันนี้จะเป็นบ้านแฝดนะครับ อันนี้ จะมีสองห้องซ้ายขวานะครับ ห้องละ สามสิบหก ตารางเมตรนะครับ กว้างสี่เมตร ลึกเก้าเมตรนะ ประมาณนี้นะครับนี่ทั้งหมด ยี่สิบ หลัง ทั้งหมด ยี่สิบ หลังนะครับเนื้อที่ที่ดิน เจ็ดร้อยสิบเอ็ดจุดเจ็ด ตารางวานะครับ ที่นี่ก็จะมีบ้านพักอยู่สองขนาดนะครับ ไซส์ สามสิบ ตารางเมตรนะครับ ก็จะเป็นห้อง เดียวๆ เป็นบ้านหลังเดียวๆแบบนี้เลยนะครับนี่แล้วก็จะมีไซส์ สามสิบหก ตารางเมตรนะครับ เดี๋ยวเราไปดูห้องไซส์ สามสิบ กันก่อนนะครับ ที่นี่เลยนะครับ นี่ แยกเป็นสัดส่วนแบบนี้เลยนะครับ ภายในห้องก็จะมีแอร์ มีที่นอน แล้วก็มีตู้เสื้อผ้าให้นะครับ มีห้องน้ำส่วนตัวนี่นะครับ พื้นปูกระเบื้องแบบนี้นะครับ เพดานฝ้าฉาบเรียบแบบนี้นี่นะครับ มีแอร์ให้หนึ่งเครื่องนะครับ ตู้เสื้อผ้า ที่นอนนะครับ ที่นอน พื้นปูกระเบื้องนะครับ แล้วก็มีซิงค์ล้างจาน มีอ่างล้างหน้ากระจกนะครับ ห้องน้ำส่วนตัวอยู่ด้านนี้นะครับ ก็กว้างอยู่นะห้องน้ำ ชักโครกนะครับ ผนังบุกระเบื้องแบบนี้นะครับ นี่ท่านใดสนใจลงทุนมาซื้อไว้ได้เลยนะครับ ตรงนี้ทำเลดีมากๆนะครับ อยู่ระหว่าง นิคมอุตสาหกรรมมาบตาพุดนะครับ แล้วก็สนามบินอู่ตะเภานะครับทำเลดีมากๆนะครับทำเล อันนี้จะเป็นห้องไซส์ใหญ่ของที่นี่นะครับนี่สี่คูณเก้าเมตรนะครับเก้าสี่ สามสิบหกตารางเมตรก็จะเป็นห้องโล่งๆแบบนี้นะครับมีแอร์ให้นะครับ ผ้าฉาบเรียบพื้นปูกระเบื้องลวดลายสวยงามแบบนี้แล้วก็จะมีโถงหน้าห้องน้ำ มีห้องน้ำส่วนตัวนะครับตรงนี้นะครับนี่จะเป็นโถงหน้าห้องน้ำนะครับ นี่เลยนะครับอ่าแล้วก็ห้องน้ำอยู่ด้านนี้ ห้องน้ำก็กว้างอยู่นะครับ สำหรับนักลงทุนท่านใดนะครับที่กำลังจะทำโครงการบ้านจัดสรรนะครับหรือทำห้องเช่าบ้านเช่าอพาร์ตเมนต์นะครับละแวก บ้านฉางนะครับใกล้นิคมอุตสาหกรรมมาบตาพุดใกล้สนามบินอู่ตะเภานะครับหาที่ลงทุนละแวกนี้นะครับลองแวะเวียนมาเยี่ยมชมโครงการนี้ได้นะครับหมู่บ้านหาดน้ำรินสองนะครับใกล้ๆกับหาดน้ำรินเลยนะครับสวยทำเลดีแวะเวียนมาเยี่ยมชมก็ได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบรายงานเพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งช่องของผมไว้ด้วยนะครับผมจะมีรีวิวบ้านที่ดินอัปเดตให้ชมเป็นประจำนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย